บริเวณนี้ก็เป็นแปลงทองพันชั่งนะครับ ทองพันชั่งที่เหมือนสมคำกับชื่อของเขานะครับ ที่บอกว่ามีค่าดังทองพันชั่ง เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่รักษาได้หลายโรคนะครับ ถ้ารักษาภายนอกนะครับ โรคผิวหนังผดผื่นคัน ถ้ารักษาภายในนะครับ ก็เป็นยาที่เขาเรียกว่าเป็นยาแก้มะเร็งนะครับ แก้มะเร็ง <coughs> แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรที่สามารถกับเข้ากับตำรับยาลดน้ำตาลได้ด้วยนะครับ มีเจอต้นทองพันชั่งนะครับปลูกเอาไว้นะครับ สะสมไว้ทำเป็นชาได้นะครับทำเป็นชาดื่มได้นะครับ ช่วยลดน้ำตาลด้วยนะครับ ช่วยลดน้ำตาลและแก้พวกโรคผิวหนังผดผื่นคันนะครับ ต้องใช้ทองพันชั่งนี้นะครับเรามีสมุนไพรอยู่ตำรับหนึ่งนะครับ ที่ใช้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพผิวนั่นก็คือสบู่คานินะครับ สบู่คานิเนี่ยมีส่วนผสมของชุมเห็ดเทศและก็ทองพันชั่งนี้นะครับทั้งสองตัวนะครับได้ยังมีสมุนไพรอื่นๆอีกนะครับ ข้อดีของสบู่คานิก็คือแก้คันนะครับ ใครที่เป็นโรคผิวหนังผดผื่นคันนะครับ นอนกลางคืนไม่ค่อยจะเป็นสุขทั้งคันนะครับ <laughs> หลับๆอยู่ก็ต้องตื่นขึ้นมาเกานะครับ หยุดเกาหยุดแกะ หยุดคันด้วยสมุนไพรด้วยสบู่คานิสบู่สมุนไพรแก้คัน ชุมเห็ดเทศผสมทองพันชั่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ชุมเห็ดเทศผสมทองพันชั่ง แบรนด์คานิในเครือของขุนเทพโอสถนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ